JACKTHAI PODCAST EP เก้า ทำไมประเทศไทยถึงไม่เลือกทำสงครามกับกัมพูชา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JACKTHAI PODCAST วันนี้เราจะพาไปคุยกันแบบตรงไปตรงมา แต่ไม่แรงจนหลุดลอย กับคำถามที่หลายคนสงสัย ทำไมประเทศไทยไม่ทำสงครามกับกัมพูชา ถ้าความสัมพันธ์มีปัญหากันบ่อย ตอนที่ หนึ่ง สงครามคือคำว่าค่าใช้จ่าย อย่างแรกเลยครับ สงครามทุกครั้งในโลกนี้ ไม่ว่าจะประเทศใหญ่หรือเล็ก ผู้แพ้จริงๆ ไม่ใช่รัฐบาล แต่เป็นประชาชน สำหรับไทยเอง เศรษฐกิจเราพึ่งพาการค้าการท่องเที่ยวสูงมาก ยิงปุ๊บ เครื่องบินหยุดบินทันที นักลงทุนหนี โรงงานหยุดทำงาน โครงการต่างชาติยกเลิก มันไม่ใช่หนังแรมโบ้ที่ยิงเสร็จแล้วกลับมาทำงานต่อได้ ตอนที่ สอง ชายแดนไม่ใช่แค่เส้นบนแผนที่ ถ้าเราเปิดฉากใช้กำลังจริง ๆ ชาวบ้านแถบสระแก้ว บุรีรัมย์ศรีสะเกษจะเจอผลกระทบโดยตรง คนแก่ เด็ก ผู้หญิงต้องอพยพ วิถีชีวิต ข้าวไร่ นา สวน ทุกอย่างต้องทิ้งหมด รัฐบาลไทยจะยอมให้คนของตัวเองเดือดร้อนขนาดนี้หรือ คำตอบคือ แทบเป็นไปไม่ได้เลย ตอนที่ สาม อาเซียนไม่ให้ใครรบกันเอง ในอาเซียนมีหลักใหญ่คือ ไม่ใช้กำลังต่อกัน ถ้าไทยยิงก่อน เท่ากับไทยเป็นฝ่ายผิด โดนกดดันจากอาเซียนทั้งภูมิภาคทันที ภาพลักษณ์ประเทศจะเสียยับ และไทยเองก็มีผลประโยชน์ในอาเซียนเยอะเกินกว่าจะเสี่ยง ตอนที่ สี่ เกมภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อน กัมพูชามีพันธมิตรต่างชาติเยอะ สงครามเท่ากับไม่ใช่เราสู้เขา แต่เราอาจต้องเผชิญกับประเทศระดับมหาอำนาจที่หนุนอยู่เบื้องหลัง แล้วไทยอยากเปิดศึกกับเขาด้วยไหม แน่นอนว่าไม่ครับ ตอนที่ ห้า ผลประโยชน์ร่วมกันที่ใหญ่กว่าสงคราม ทั้งไทยและกัมพูชามีเรื่องที่ต้องพึ่งกันอยู่ทุกวัน แรงงานกัมพูชาที่ทำงานในไทย การค้าชายแดน การท่องเที่ยวร่วม ทรัพยากรน้ำมันในอ่าวไทย คือถ้าสงครามปะทุทุกอย่างพังหมดแบบไม่เหลือชิ้นดี ตอนท้าย สงครามคือทางเลือกสุดท้าย ในโลกปัจจุบัน การยิงกันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาอีกต่อไป มันคือทางเลือกสุดท้ายที่ประเทศส่วนใหญ่จะไม่แตะเลย เพราะความเสียหายมันใหญ่จนไม่มีใครอยากรับผิดชอบ ไทยเองก็เช่นกันครับ เราเลือกความร่วมมือมากกว่าเผชิญหน้า เพราะมันดีกว่ากับประชาชนในระยะยาว ขอบคุณที่รับชม รับฟังรายการ JACKTHAI PODCAST ฝากติดตามรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ